ทีนี้แหละแม่เสร็จแน่ ฮัลโหลครับพ่อ เติร์ดไม่สบายหนักลางานมาหาเติร์ดที่บ้านได้ไหมครับ
ฮะนี่เธอไม่ไปเหรอลูกได้ได้เดี๋ยวพ่อรีบไป
รีบมานะครับ แม่ใจร้ายกับพ่อเติร์ดก็จะใจร้ายกับแม่บ้าง เรานี่ทั้งหล่อทั้งฉลาดเลยนะเนี่ย
เติร์ดเติร์ดเป็นไงบ้างลูก ไม่สบายเหรอไหนพ่อลองดูดิ ไปหาหมอกันไป
เติร์ดสบายดีครับ แต่ที่เติร์ดเรียกพ่อมาเพราะเติร์ดจะให้พ่อมาจับชู้แม่
จับชู้ เติร์ดครั้งที่แล้วอ่ะเติร์ดก็ให้พ่อไปจับชู้แม่นะแต่ไม่เห็นมีอะไรเลย เติร์ด ถ้าลูกยังเป็นเด็กเลี้ยงแกะแบบนี้อยู่เนี่ย ต่อไปอ่ะพ่อจะไม่เชื่ออะไรเติร์ดแล้วนะ
เติร์ดไม่ได้โกหกเติร์ดพูดความจริงเติร์ดไม่ใช่เด็กเลี้ยงแกะ
ใครมา
เดี๋ยวก่อนครับพ่อ
สวัสดีครับพี่ฟ้า
อ้าวแพทริกมีอะไรหรือเปล่า
พอดีผมเอากล่องเครื่องมือที่ยืมเมียพี่ไปเมื่อวันก่อนมาคืนนะครับนี่ครับ
มือลุงเปื้อนอะไรเหรอครับ
อ๋อมือลุง
เหมือนลิปสติกเลย
อ๋อ น่าจะเลอะสีเครื่องมือในกล่องอะพอดีสีมันเหมือนลิปสติก งั้นผมว่าผมกลับไปล้างเนื้อล้างตัวก่อนดีกว่าพอดีเพิ่งซ่อมรถมาครับเปื้อนไปหมดเลย
ได้ครับ
พ่อครับเติร์ดว่ามันแปลกๆ
แปลกอะไรลูก
ก็เมื่อเช้าก่อนที่แม่จะขับรถออกไป เติร์ดแอบเอาลิปสติกไปทาไว้ที่ประตูข้างคนขับแล้วเมื่อกี้ในมือคุณลุงคนนั้นก็เปื้อนลิปสติกสีเดียวกับที่เติร์ดทารถไว้เมื่อเช้าเลยเติร์ดว่า
ลุงแพทริกเป็นชู้กับแม่เนี่ยนะ หยุดพูดเรื่องนี้ได้แล้วเติร์ด พ่อไม่เข้าใจเติร์ดเลยว่าเติร์ดไม่ชอบอะไรแม่ขนาดนั้นน่ะถึงใส่ร้ายแม่แบบเนี้ย
เติร์ดไม่ได้ไม่ชอบแม่เติร์ดแค่อยากสืบหาความจริงว่าแม่ใจร้ายกับพ่อจริงๆหรือเปล่า
พอพอพอ ไม่ต้องสืบแล้วเติร์ดไปตั้งใจอ่านหนังสือนู่นไปและถ้าเทอมเนี้ยหนูคะแนนตกนะ โดนพ่อแน่
จะพูดยังไงนะพ่อถึงจะเชื่อ ตามลุงแพทริกไปดีกว่า ลุงแพทริกไปไหนเนี่ย
แน่ใจนะว่าผัวกับลูกคุณไม่รู้อะ
ไม่รู้หรอกค่ะ
นั่นมันลุงแพทริกกับแม่นี่นาเป็นอย่างที่เราคิดไว้จริงๆด้วย ทีนี้พ่อจะเชื่อเราหรือยังนะ
ซีกับแพทริกนี่ ซีมีชู้จริงด้วย
ฉันว่าเราไปต่อกันที่ห้องคนเหมือนทุกครั้งดีไหมคะ
ไปสิครับ เฮ้ย
เติร์ดมาที่นี่ได้ไงเนี่ย
ไอเด็กบ้านี่เหรอวะ
แม่ทำแบบนี้ได้ยังไงแม่แอบนอกใจพ่อแม่นิสัยไม่ดี
นี่แกกล้าได้ยังไงฮะมายืนแหกปากด่าฉันเนี่ยฉันเนี่ยเป็นแม่แกนะไอ้ลูกไม่รักดี
แม่นั่นแหละคนไม่รักดี พ่ออุตส่าห์ให้ความรักให้ความไว้ใจแต่แม่นำกลับหักหลังพ่อนั่นแหละเรียกว่าไม่รักดี
โหปากดีนักนะ
นี่ซีคิดจะทำอะไรอ่ะ จะทำร้ายลูกเหรอ ลูกมันผิดเหรอ ที่จับได้ว่าแม่มันมีชู้อ่ะ
พี่มีป้า
ทำไมอ่ะ พูดไม่ออกเลยเหรอ คิดหาคำแก้ตัวไม่ทันเลยสินะ
พี่ป้ากำลังเข้าใจผิดนะคะ
ใช่ครับคือผมแค่เข้ามาทักทายซีเฉยๆอะตามภาษาเพื่อนบ้านนะครับ
ใช่พี่ป้าต้องอยู่ที่ทำงานนี่ทำไมถึงมาอยู่นี่ได้ล่ะคะ
พอดีว่าช่วงนี้เป็นช่วงหมาผสมพันธุ์กันอะ เติร์ดก็เลยพาพี่มาดูหมาข้างถนนกำลังพลอดรักกันไง
เน่ พี่ว่าฉันเป็นหมาเหรอแรงกันไปหรือเปล่า
เอานี่ ยอมรับแล้วเหรอ ซี พี่อุตส่าห์รักและเชื่อใจซีนะ พี่ทำงานอยู่คนเดียวเพราะกลัวว่าถ้าซีทำงานอ่ะซีจะเหนื่อยแต่นี่อะไร ซีก็เอาเวลาว่างมานอกใจพี่แบบนี้เนี่ยนะ
แล้วจะทำไมอ่ะพี่มัวแต่ทำงานทำงานทำงานไม่เคยมีเวลาว่างให้หนูบางวันก็ทำโอทีอยู่ด้วยก็น่าเบื่อใครจะอยากอยู่ด้วยวะ
เติร์ดไงอยากอยู่กับพ่อ
หุบปากไปเลยไป
ซี ถ้าซีไม่ถูกใจพี่เนี่ยก็พูดกับพี่มาตรงๆดิ ไม่ใช่เรื่องนอกใจพี่แบบนี้ซีไม่สนใจพี่ไม่สนใจความรู้สึกลูกเลยด้วยซ้ำเขาจะรู้สึกยังไงอ่ะ ได้ ถ้าซีไม่อยากอยู่กับพี่มากนักเนี่ย เราก็ต่างคนต่างอยู่ เราเลิกกันเถอะ
พี่วีป้า
และพี่ก็จะฟ้องหย่า เตรียมทนายไว้ด้วยล่ะ พี่มีทั้งพยาน และก็หลักฐาน
อย่าก็อย่า ฉันจะได้คบกับแพทริกแบบเปิดเผยสักที
นี่แพทริกกูถามมึงจริงเหอะมึงยังมีสติดีใช่ปะเขามีลูกมีผัวแล้วเขายังนอกใจได้เลยแล้วนับภาษาอะไรคนอย่างมึงอะที่เขาคบไว้แก้เหงาเนี่ย มึงลองคิดดีๆนะ
แพทริก
ไม่เป็นไรนะครับพ่อพ่อยังมีเติร์ดอยู่ตรงนี้
เติร์ด พ่อขอโทษนะลูกที่พ่อไม่เคยเชื่อเติร์ดเลยอะทั้งที่เติร์ดเนี่ย พยายามบอกความจริงกับพ่อมาโดยตลอด
ไม่เป็นไรครับพ่อเพราะเติร์ดรักพ่อเติร์ดจะอยู่กับพ่อเอง
พ่อก็รักเติร์ดเหมือนกันนะ ถึงแม้ตอนเนี้ย เราจะเหลือกันแค่สองพ่อลูกแล้วเนี่ย พ่อขอสัญญานะ ว่าพ่อจะรัก และก็ดูแลเติร์ดอย่างดีเลย
เติร์ดก็จะดูแลพ่อเหมือนกัน
เรากลับบ้านกันเถอะ
ครับ
พ่ออุ้มนะ อึ๊บโอ้โห ตัวหนักจังเลยอ่ะ